กรงรักซาตานตอนที่สามสิบ พอหลังเรียกหมอกมาเตือนมันทำให้หมอกรู้แล้วว่าสไปซ์กับไทก้าเลิกกัน เขารู้สึกผิดยังไงบอกไม่ถูก สงสารสไปซ์ไม่ได้โกรธที่สไปซ์พูดข่มขู่เขา ผ่านมากับหลัง ไม่น่าเชื่อว่าไทก้าจะยอมเลิกกับสไปซ์เพราะเขา จริงๆเหรอเนี่ย ตอนเห็นว่าอยู่ด้วยกันท่าทางจะรักกันมาก ไม่คิดว่าไทก้าจะตัดใจได้แบบนี้แล้วทีนี้เขาจะทำยังไง หมอนั่นรักเราจริงๆเหรอ ถ้าเป็นอย่างนั้นเขาจะไงต่อ ถึงรู้ตัวว่าชอบเขาอยู่บ้าง แต่ว่ามันก็เป็นปัญหา เพราะตัวเขาเองก็ยังคงเข็ด แล้วไทก้ากับเขาก็เริ่มต้นด้วยกันไม่ดีนัก หมอนั่นหื่นใส่ตั้งแต่วันแรกที่เจอกัน เกือบจะถูกปล้ำซะด้วยซ้ำ แล้วจะเอาไงต่อดีเนี่ย หมอนั่นตัดใจเลิกกับทุกคนได้จริงเหรอ โอ้แย่แล้วไอ้หมอก หมอกมัวแต่กังวลเรื่องไทก้า เลยไม่ระแวงและระวังคำขู่ของสไปเลย ในคืนนั้น จังหวะที่หมอก เดินไปหลังร้าน เพื่อเอาขยะไปทิ้งตรงนั้นมันเป็นมุมอับ นานๆจะมีคนออกมาสักทีแถมยังไม่มีกล้องอีก มีผู้ชายสี่ห้าคนยืนสูบบุหรี่อยู่แล้วก็เดินเข้ามาหมอกเห็นท่าไม่ดีจะวิ่งกลับเข้าไปในร้านแต่ก็ถูกกระชากแล้วเหวี่ยงไปหาชายอีกคน พวกแกต้องการอะไรปล่อยฉันนะปล่อย ชื่อหมอกใช่ไหม ใช่ใช่แล้วจะทำไมจะทำไมเหรอ มีคนฝากไอ้นี่มาไง หมอกถูกตบไปที่หน้าถูกต่อยไปที่ท้อง แล้วปล่อยร่างของหมอกให้นอนทรุดลงกับพื้นพวกมันเตรียมรุมทำร้ายอีกครั้ง แต่ไม่ทันได้ทำอะไรธนาก็ถีบเข้าที่ยอดอกแล้วต่อยเข้าที่ท้องของอีกคนหนึ่งพวกมันทรุดแกเป็นใครวะอย่ามายุ่งดีกว่า เป็นใครก็ช่างแต่แกจะทำร้ายใครที่นี่ไม่ได้ โดยเฉพาะ คนนั้นธนาชี้มาที่หมอก หมอกเองมองธนาเพราะไม่เคยเห็นหน้าแล้วก็ไม่รู้จักมาก่อน ภายในใจนึกขอบคุณถ้าเขาไม่มาช่วยหมอกคงตายแน่ๆ ในจังหวะที่ธนา สู้กับชายอีกสามคนที่เหลือ ฝีมืออย่างเขาสู้ได้สบายๆอยู่แล้ว ในตอนนั้นเองตั้มหิ้วขยะที่เหลือช่วยเพื่อนเอาออกมาแต่พอเห็นว่ามีคนกำลังรุมมาตุ้มแล้วหมอกก็ลงกับพื้นในตอนนั้นเขารู้ได้ทันทีว่าคนพวกนั้นทำร้ายหมอกไม่สนใจ หลับหูหลับตา ว่าไม้ถูกพื้นที่อยู่บริเวณนั้นฟาดฟาดฟาดโดยไม่รู้ว่าฟาดโดนใครมั่ง แต่ตีให้มันกระเจิง คนที่ทำร้ายหมอกเห็นท่าไม่ดีก็พากันวิ่งเพราะโดนไปหลายตุบ แล้วคนแรกที่มาช่วยหมอกนั่นก็ฝีมือดีใช่เล่น แต่ในตอนนี้ธนาก็โดนไปหลายตุบ ด้วยไม้ของตั้ม เขาเอง ถึงกับหัวแตกและใช้มือรับไม้ที่กำลังเหวี่ยงเหวี่ยงมาหาเขาเพราะไอ้พวกนั้นมันก็วิ่งแจ้นหนีไปหมดแล้ว ตั้มเองยื้อยุดฉุดไม้แต่ว่ามันก็ติด ปล่อยดิเว้ยจะดึงทำไมวะ ไม่ดึงก็เจ็บนี่ถามได้หลับหูหลับตาตีมาได้เนี่ย ฉันเองฉันน่ะมันใครก็มองสิ พอตั้มเห็นว่าเป็นธนา ก็ยืนอึ้ง นายนายทำร้ายเพื่อนฉัน ไม่ใช่เขามาช่วยฉัน ตั้มรีบปล่อยไม้ทันทีก่อนที่จะมาหาเพื่อน เป็นไงบ้างแก เออฉันก็จุกก็ดีโหแกโดนตบด้วยเหรอเนี่ย ก็หลายทีอยู่แหละ แก แกไปดูเขาหน่อยสิคนที่มาช่วยฉันน่ะ ตั้มเห็นธนาใช้มือจับหัวของตนเอง นี่หัวเขาแตกหรือว่า เป็นยังไงบ้างขอฉันดูหน่อย ทั้งหมอกทั้งตั้ม เดินไปหาธนาธนาเองปัดมือของตั้มออก ไม่เป็นไรแค่หัวแตกนิดหน่อย โอ้ไอ้พวกนี้มันร้ายมากเลยทำนายหัวแตก คนที่ทำฉันน่ะไม่ใช่ไอ้พวกนั้นหรอก ไอ้พวกนั้นทำอะไรฉันไม่ได้หรอกแต่คนทำน่ะคนที่ถือไม้นั่นต่างหาก ฮะ นี่ฉันเป็นคนทำเหรอ ก็ใช่น่ะสิ หัวคนนะเจ้าแหลกเข้าไปไม่แตกก็บ้าแล้ว ขอบคุณมากนะครับที่ช่วยผม ไม่เป็นไรครับคุณหมอมันเป็นหน้าที่ของผม หน้าที่ของคุณ คืออะไรครับผมไม่เข้าใจเลย อีกหน่อยคงเข้าใจเองนะครับ ถ้าคุณหมอไม่เป็นไรแล้วผมขอตัวเดี๋ยวสิคุณทำแผลก่อน ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน ไอ้หมอกเดี๋ยวฉันมานะ ตั้มวิ่งตามธนาไปดูเหมือนว่าตั้มจะรู้จักธนาอย่างนั้นเหรอ เขาได้ยินตั้มเรียกชื่อของธนาด้วย แล้วธนามาช่วยเขาเพราะหน้าที่ หน้าที่เหรอหรือว่าธนาจะเป็นคนของไทก้า แต่ก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ ถ้าเป็นคนของไทก้าเขาก็ต้องเคยเห็นธนาบ้าง แต่นี่ไม่เคยเห็นเลยจริงๆ ตามมาทำไมเนี่ย ก็ฉันฉันจะมาดูแผลนายไงยังไงฉันก็ต้องรับผิดชอบ นะกลับเข้าไปในร้านเถอะ ฉันจะทำแผลให้กับนาย ก็บอกว่าไม่ต้องไงพูดไม่รู้เรื่องเหรอธนารีบหนีขึ้นรถและขับรถออกไปอย่างรวดเร็วมันทำให้ตั้มเองมองจนรถลับสายตาก่อนที่จะย้อนกลับมาหาเพื่อน เพราะตอนนี้หมอกยังยืนรอเขาอยู่ที่หลังร้านเป็นยังไงบ้าง เป็นไงล่ะก็เขาไปแล้ว นี่แกรู้จักเขาด้วยเหรอ ก็เคยเจอกันที่ผับนี้แหละเขามาดื่ม ฉันเห็นว่าเขาเนี่ยไม่รู้ว่ามานั่งเฝ้าใครทุกคืนทุกคืน แกไม่รู้จักเขาจริงหรอหมอก เขาเคยพูดถึงแกกับฉันด้วยนะ ไม่เคยรู้จัก หมอกมองหน้าเพื่อนและคิดว่าเพื่อนคงหาว่าเขาโกหก เขาไม่เคยรู้จักกับธนาจริงๆสิ่งนี้มันทำให้ตั้มสงสัยกับธนา เขาไม่ได้บอกเรื่องที่เจอธนาที่คอนโดของตนเอง ธนาต้องการอะไรหมอนี่เป็นคนของใคร ถ้าไม่ใช่ของไทก้าอย่างที่หมอกว่า เขาต้องรู้ให้ได้ว่าตั้ม ต้องการอะไรกันแน่ ถึงเขาจะมาช่วยหมอกในครั้งนี้ ก็ใช่ว่าจะเป็นคนดี และหวังดี ส่วนสไปซ์เห็นลูกน้องที่เขาว่าจ้างวิ่งกระเซาะกระเซิง เขาอยู่ไม่ไกลจากผับอยู่บนรถตู้สีดำ อะไรวะพวกแกที่ทำงานกันยังไงเนี่ยแค่นี้ก็พลาดเหรอ แต่มันก็เจ็บนะครับคุณสไปซ์เจ็บเหรอฉันต้องการให้มันน่ะ อาการสาหัสไม่ใช่แค่เจ็บเขาไหม นี่แกตบมันไปไม่กี่ที ต่อยมันไปไม่กี่ครั้ง โอ้ยมันน่าให้เงินค่าจ้างไหม นี่คุณสไปซ์ จะเบี้ยวค่าแรงพวกเราหรือไง ท่าทีของพวกมันที่ถูกสไปซ์ต่อว่าเริ่มไม่พอใจ เมื่อสไปซ์ไม่หยุดพวกมันก็ทำท่าคุกคามทำให้สไปซ์เอง ถึงขั้นปัดมือพวกมันออก ท่าทีคุกคามของพวกมันทำให้สไปซ์เริ่มหวั่นเพราะเขามาแค่ตนเองกับคนขับรถเท่านั้นจึงรีบจ่ายจ่ายเงินให้พวกมันไป พวกแกได้เงินแล้วก็หุบปากให้สนิทเข้าใจไหม เข้าใจครับ ขอบคุณคุณสไปซ์คนสวยหวังว่าคงจะได้ร่วมงานกันอีกสไปซ์รีบปิดประตูทันที ฝันไปเถอะไอ้พวกนรก ฉันไม่จ้างพวกแกให้มาแหวงทำลายฉันหรอกไอ้พวกบ้า ขับให้มันเร็วๆหน่อยครับครับคุณสไปซ์ พ่อหลังรู้เรื่องที่หมอกถูกทำร้าย เขาเองก็อ่อนใจที่บอกเราให้ระวัง เออขอโทษครับพี่หลัง ผมไม่คิดว่าจะเกิดเรื่อง ถ้าอย่างนั้นเราก็กลับไปพักเถอะ ตามด้วยนะไปพร้อมกันเลยก็ได้ พี่จะได้ไม่ต้องห่วงมาก ทางนี้ไม่เป็นไรหรอก แต่ พวกผมหยุดพร้อมกันสามคนคงไม่เป็นไรใช่ไหมครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ลงมาช่วยเองพวกผมเกรงใจจังเลยครับพี่ลัง ถ้ายังไงพวกผม ขอไม่รับค่าแรงได้ไหมครับ ไม่เป็นไรหรอกหมอก ตามด้วย พี่ไม่ถือสา เรื่องนี้พี่ก็มีส่วนผิด ที่ตรงนั้นเป็นมุมอับ เอาเป็นว่าพี่จะส่งการ์ดไปเดินรอบๆรอบๆร้านเลยแล้วก็หลังร้านด้วยติดกล้องเพิ่มติดไฟ เฮ้ยคิดแล้วว่าต้องเกิดเรื่อง แต่ไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้ นี่พี่หลังคิดว่าเป็นฝีมือของคุณสไปซ์ใช่ไหมครับ พี่ก็ไม่แน่ใจ แต่ก็สงสัยใครไม่ได้อีกแล้วล่ะ ถ้ายังไงพวกเรากลับไปพักเถอะนะ ครับ พอทั้งสองคนออกมาจากร้าน ก็มีตำรวจกลุ่มใหญ่ เข้ามาที่ผับ ทำให้หลังเองถึงกับเครียด พอพบว่ามีลูกค้าหลายคนพบยาเสพติด แล้วก็ตรวจเจอ และหลายคนก็ตรวจฉี่เป็นสีม่วง เรื่องนี้หลังรับผิดชอบเอง เขาต้องเดินทางมาที่สถานีตำรวจ และคนที่จับเขาก็ไม่ใช่ใคร ทัพไทยที่กำลังจะมาเที่ยวที่นี่พอดี เจอกับกลุ่มตำรวจที่เข้ามาตรวจที่ผับ เขาจึงร่วมปฏิบัติการครั้งนี้ด้วย ว่าไงล่ะคุณ ผับของคุณมีปัญหาจริงๆ ไม่ถูกขังกระบุญเท่าไหร่แล้ว ครับคุณตำรวจ ขอบคุณมากนะครับ แต่นี่ผมกลับได้หรือยัง ยัง แล้วทำไมคุณไม่เช็คว่าลูกค้าของคุณไม่มีการตรวจอะไรบ้างเลยเหรอ ครับ ผมยอมรับว่าผมจับเข้า แล้วผมเองเป็นการผิดพลาด ถ้ายังไงคุณตำรวจก็ช่วยๆกันหน่อยนะครับ คุณก็รู้ว่าผมไม่รับสินบน ไม่เอานะทัพไทย พี่ขอ เออเชิญคุณหลังเถอะครับ ส่วนคนอื่นๆที่ตรวจพบเจอ ผมว่าเดี๋ยวผมเคลียร์ได้ ไม่มีปัญหา ชิงชัยยื่นมือเข้ามาช่วย หลังเองก็เดินไปกับชิงชัย โดยไม่สนใจทัพไทยอีก ชิงชัยอมยิ้ม เพราะเรื่องที่นั่นมีคนตั้งใจกลั่นแกล้ง กลั่นแกล้งหลังแน่ๆ เขายินดีที่จะช่วย พร้อมกับสิ่งของบางอย่างที่หลังยื่นให้กับเขา ถือว่าเป็นการขอบคุณนะครับ เออ ผมว่าไม่ดีมั้ง ชิงชัยเหลือบมองรุ่นน้องที่ยังคงมองมาทางเขา รับไปเถอะครับ ก็ไหนคุณบอกว่ามีคนแกล้งผม ครับ มีคนแจ้งมาว่าผับคุณเสพยา ผมเองรู้แล้วก็บอกคุณไม่ทันนะครับ พอดีผมรู้จนถึงผับพอดีครับ เพราะผมก็ตั้งใจจะไปเที่ยวอยู่แล้ว ไม่เป็นไรครับ ผมเข้าใจ มันเป็นหน้าที่ของคุณ แต่ครั้งนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะครับ ที่ช่วยบอกเรื่องนี้ให้กับผม คุณมีศัตรูที่ไหนหรือเปล่าคุณลัง เออ ผมว่าไม่มีนะครับ คุณชิงชัยไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ พอชิงชัยรับเงิน เขาก็เดินหายไป เพราะรุ่นน้องยังคงมองเขาอยู่ ทัพไทยรู้เลยว่ารุ่นพี่รับเงินจากหลัง เขาเลยเดินตามหลังมาที่รถ คุณทำอย่างนี้ได้ยังไง ติดสินบนเจ้าพนักงาน คุณรู้ไหมว่าคุณมีความผิด นี่คุณจะจับผมเหรอ ไหนละหลักฐาน ก็ผมเห็นอยู่ ถ้าอย่างนั้น คุณก็จับรุ่นพี่คุณเลยสิ นี่คุณ คุณท้าผมเหรอ ผมไม่ได้ท้านะ ผมแค่บอกเฉยๆ ถ้าคุณไม่มีอะไรแล้วผมขอตัว นี่อย่าเพิ่งไป ทัพไทยยังดึงประตูเอาไว้ไม่ให้หลัง ออกรถไปง่ายๆ คุณต้องการอะไรอีก ผมต้องการอะไร คุณก็น่าจะรู้ คุณอย่าทำให้ตำรวจดูแย่ไปกว่านี้เลยนะ นี่คุณ ที่ผมถูกใส่ร้ายเนี่ยคุณยังไม่ช่วยผมเลยนะคุณชิงชัยซะอีกยังรู้เลย ถึงจะถูกใส่ร้ายแต่ที่ผับของคุณก็มีสารเสพติดจริงๆ คุณต่างหากที่ไม่รอบคอบ เอ๊ะ ลางโมโหมากรู้แหละว่าเขาผิดแล้วก็ยอมรับ แต่นายตำรวจนี่ก็แถมตรงเกินไปเป็นการกลั่นแกล้งอย่างเห็นได้ชัดทำไมถึงมองไม่ออกหรือว่าเกลียดเขาจงใจหาเรื่องเขาแท้ๆ มันน่าเจ็บใจนัก คืนนั้นที่ถูกจูบยังไม่ได้คิดบัญชีเลยวันนี้ยังถูกจับแถมยังโดนด่าอีกด้วย ปล่อยฉันจะกลับ เฮ้อ วันนี้คุณอาจจะรอดไปได้นะวันหลังอาจจะถูกจับจริงๆ เออรอให้มันถึงวันนั้นซะก่อนเถอะแล้วคุณค่อยมาจับผม พูดแล้วก็ดึงประตูแรงๆสองสามทีในตอนนั้นทัพไทยยอมปล่อย พอหลังไปแล้วเขาก็ถอนหายใจ อดไม่ได้ที่จะเดินไปหารุ่นพี่ ตอนนั้นชิงชัง มีใบหน้าซีดๆดูเหมือนจะรู้ว่าเขาจะพูดอะไร พี่ขอนะ พี่จำเป็นต้องใช้เงิน ทัพไทยก็รู้ว่าตอนนี้ ลูกพี่ป่วย พี่ไม่อยากจะทำงี้หรอกนะ ครั้งนี้พี่ขอ และอีกอย่างคุณหลังก็ถูกกลั่นแกล้งจริงๆ พี่ ผมไม่รู้หรอกครับว่าเขาถูกกลั่นแกล้งหรือเปล่าแต่เขาทำผิดแล้วพี่ก็ทำผิด ครั้งนี้ผมจะถือว่าไม่เห็นแล้วกันครับ แต่ผมขอนะครับพี่อย่าทำอย่างนี้อีก เพราะว่าพวกเราก็ดูแย่ในสายตาของประชาชนอยู่แล้ว พี่เข้าใจ ขอบใจแกมากนะทัพไทย ทัพไทยได้แต่มองนิ่งๆเขาเองก็สงสาร ก็รู้ว่าทุกคนล้วนมีปัญหาแต่ทำอย่างนี้มันก็ไม่ถูก ทางด้านมาเฟียเฒ่าเห็นสภาพของธนาก็ไม่อยากจะเชื่อธนาฝีมือดี แต่คราวนี้กลับหัวแตกกับนักเลงปลายแถวไม่กี่คน เจ้านายครับ แกเจ็บมากหรือเปล่า ไม่เท่าไหร่ครับ แต่ผมไปช่วยคุณหมอกช้าไป เรื่องนั้นไม่เป็นไร หมอกไม่เป็นไรก็ดีแล้ว แล้วใครเป็นคนส่งคนมาทำร้ายหมอกใช่เดมอนหรือเปล่า ผมว่าไม่น่าจะใช่ดูจากฝีมือมันแล้ว ไม่เท่าไหร่ครับนาย มาเฟียเฒ่าเหลือบมอง ไม่เท่าไหร่แล้วที่แกเจ็บนี่ล่ะ ผมประมาทเองครับเจ้านาย เออยังไงก็ระวังระวังหน่อย แกฝีมือดีที่สุด อย่าทำเสียชื่อ ครับนาย ไปสืบมาให้ได้ว่าใครเป็นคนทำ ครับ ตั้งแต่เมื่อคืนไทก้าไปที่ผับก็รู้ว่าผับมีปัญหามีตำรวจบุกเข้าไปเพราะว่าเจอสารเสพติด เขาไม่มั่นใจว่าเจอได้ยังไง เพราะผับนี้ค่อนข้างเข้มงวดอยู่พอสมควร แต่นั่นแหละทุกที่มันก็ต้องมีอยู่แล้วโดยเฉพาะลูกค้าที่พากันไปเสพเอาเอง แต่ตอนนั้นน่ะเขาไม่เจอหมอกเลย หมอกไปไหนกัน ตอนนั้นแล้วมันก็ยุ่งๆเขาก็ไม่รู้ว่าจะถามใคร ก็เลยมายืนที่หน้าบ้านของหมอกในตอนนี้ แต่ว่าเจอเพื่อนของหมอกที่เดินมาหาเขา อ้าวตั้ม ครับคุณไทก้า ทำไมเราถึงมาอยู่ที่บ้านของหมอกล่ะ เมื่อคืนผมมานอนที่นี่ครับ เมื่อเห็นว่าไทก้ามาหาหมอกตั้มเองจึงเชื้อเชิญเข้ามาในบ้านนี่เป็นครั้งแรกที่ไทก้าได้เข้ามา หันไปเห็นหมอกเดินหลับตาลงบันไดหัวยุ่งๆใส่ชุดนอนเดินอ้าปากหาว แต่พอเห็นเขาเท่านั้นแหละ ก็หันควับไปมองเพื่อนทันที แกให้เขาเข้ามาใช่ไหม ก็ใช่ก็เขามาหาแกนี่ไง ก็คุยกันดิเดี๋ยวฉันไปอาบน้ำก่อนนะ เฮ้ยไอ้ตั้มใครให้แกพาเขาเข้ามาวะ ก็ใครจะไปรู้เล่า หมอกถึงกับฉุนและหันมาทางไทก้ามาทำไมก็เป็นห่วง เมื่อคืน ที่ผับมีตำรวจบุกไป แล้วฉันเองก็ไปดึก ก็เลย เออ ไม่มีอะไรหรอกตอนนั้นน่ะฉันกลับมาแล้ว ทำไมถึงกลับเร็วล่ะ แต่ก็ไม่ให้กลับเร็วได้ไงก็ฉันถูกคนทำร้ายนะสิเมื่อคืนรู้ไอ้บ้าที่ไหนส่งคนมาทำร้ายฉัน ฮะแล้วเป็นอะไรมากหรือเปล่า งั้นรอยที่หน้านี่ ก็ใช่ไม่ต้องมาจับ ไม่จับได้ยังไง แก้มขาวๆเนี่ยเป็นรอยเลย เจ็บมากไหม นี่นาย นายออกไปห่างๆได้ไหม เพราะไทก้าเข้ามาใกล้ๆหมอกเองก็เริ่มหวั่นไหวใจเต้นตุ้มๆต่อม เมื่อได้กลิ่นกลิ่นน้ำหอมจากตัวเขา ผสมกลิ่นบุหรี่ เออฉันถอยก็ได้ อย่าโกรธเลยนะ ไปหาหมอไหมเดี๋ยวฉันพาไป ไม่ต้องหรอกก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก ตอนแรกแวบเดียวที่เห็นหน้าของไทก้าก็จะบอกเรื่องสไปที่ส่งคนมาทำร้ายเขาเพราะเขาเองก็มั่นใจ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่พอเอาเข้าจริงๆเขาก็พูดไม่ออก เพราะรู้ๆกันอยู่ถ้าไทก้ารู้แล้วจะทำอะไรได้ล่ะ สองคนนั่นก็คบกันมานานก่อนที่จะเจอเขาอีก รู้ไปก็เท่านั้น เออ ฉัน ฉัน ฉันอะไร นายกลับไปได้แล้ว ฉันอยากจะพักผ่อน แต่ว่า ให้ฉันส่งคนมาดูแลไหม ไม่ต้องหรอก ยิ่งนายเอาใจฉันมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งทำให้ฉันลำบาก ฉันไม่เข้าใจเลย ลำบากตรงไหน ฉันจะช่วยคุ้มครองต่างหาก ไม่ต้องหรอก ฉันดูแลตัวเองได้ ถ้าฉันดูแลตัวเองไม่ได้ ฉันน่ะคงเดี้ยงไปแล้วแหละ ตั้งแต่เมื่อวาน ประชดใช่ไหมเนี่ย ไม่ได้ประชด ไทก้า ฉันขอร้องนายละ นายอยู่ใกล้ฉันยิ่งทำให้ฉันมีอันตราย ฉันไม่เข้าใจเลยหมอก ทำไมถึงพูดอย่างนั้น ฉันไม่ได้เป็นคนทำร้ายหมอกซะหน่อย ฉันรู้ แต่นายควรทำตามที่ฉันบอกจะดีกว่านะ ฉันจะขอบคุณมากเลย เชิญนายกลับไปได้แล้ว